คิดจะมาทำงานที่บ้าน
เมื่อเจ้าจ่ายเบี้ยหวัดไหวแล้วก็ช่วยบอกข้าล่วงหน้าด้วยข้าจะรีบไปทันที บังเอิญจริงๆนะ
ท่านท่านมาทำอะไรที่นี่
อ๋อข้าจำท่านได้ ท่านเป็นทหารคนนั้น
อืม ไป อืมไปสิ
ฮึข้าเป็นส่วนเกินสินะฟังก็ไม่ได้สิ
วันนั้นระหว่างทางกลับจิตใจของเจ้าไม่สงบ หลังจากนั้นเกิดเรื่องวุ่นวายเหรอ
ตอนนั้นไม่มีหรอกแต่ตอนนี้มีเป็นกองพะเนิน
อย่างนั้นเหรอ เช่นนั้นมีอะไรที่ข้าช่วยได้มะ
มีสิ ข้ายังมีผลแดงมากมาย
ที่ต้องเก็บเห็นที่สุดท้ายเจ้าก็ไม่ได้ลงเรือคิดตกแล้วเหรอ
ลงจากเตียงเหรอ
สมพรปากท่านตอนนี้ข้าเป็นหัวหน้าชั่วคราวควบคุมทิศทางเรือ ปัญหาตรงหน้าก็เล็กน้อยนะอนาคตยังต้องเผชิญกับอันตรายยิ่งกว่า
ไม่ใช่ทหารหรอกเหรอ ตกลงแล้วขายเรือหรือว่าขายเตียงกันแน่
เออแม่นาง พวกเจ้าเก็บผลไม้ที่นี่เหรอเออ
อ๋อท่านยายหลิน
เออ
ฝูตงทำขนมเปี๊ยะทอดไว้ท่านรับไปกินเถอะเจ้าค่ะนุ่มมาก
เอาของอร่อยให้พวกเรากินมากมายอีกแล้ว เออฮะเออเดี๋ยวสิ
อืมท่านรีบกลับไปกินข้าวที่บ้านให้อิ่มเถอะอีกไม่กี่วันจะเอามาให้พวกท่านอีก
เออ เร็วเข้าพูดขอบคุณ
รีบกลับบ้านเถอะ
ขอบคุณนะ
เจ้ารู้จักพวกเขาเหรอ
ล้วนเป็นคนที่ดิ้นรนใช้ชีวิตทั้งนั้น เมื่อเห็นแล้วจะเพิกเฉยได้ยังไงลูกสาวและลูกเขยของท่านป่วยตายไปทั้งคู่ เป้าเซี่ยไปกันเถอะ
อืม
เหตุใดให้ผู้หญิงสองคนออกมาทำงานล่ะคนงานชายไปไหน
หนีไปหมดแล้ว
ทั้งเด็กและคนแก่ ไม่เหลือสักคนเลยเหรอ
ถามเช่นนี้หมายความว่ายังไงคิดจะมาทำงานที่บ้านข้าเหรอข้าไม่มีปัญญาจ่ายเบี้ยหวัดให้หรอก
เอาอย่างนี้ เมื่อเจ้าจ่ายเบี้ยหวัดไหวแล้วก็ช่วยบอกข้าล่วงหน้าด้วยข้าจะรีบไปทันที
เห็นที่กลับเมืองหลวงครั้งนี้ไม่เจองานที่เหมาะสมใช่ไหม
ไม่มีอะไรที่เหมาะสมจริงๆรับจ้างเป็นนักเลงเที่ยวข่มขู่ผู้คนทุกวัน แต่เจ้าวางใจเถอะ ข้ายังมีชีวิตอยู่ต่อได้
หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลสักวันต้องราบรื่นดั่งใจแน่
เช่นนั้นขออวยพรเจ้าขอให้เรือแล่นไปอย่างราบรื่น
ขอตัวก่อน ไปเถอะ
คุณหนู ข้าเห็นบนหน้าเขามีรอยแผล ไม่เหมือนคนดีเลย
ข้าไม่คิดเช่นนั้นนะ
หืม